ได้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  ตัวใส่ในตกน้ำเด้ออุ้ยอุ้ยพี่น้องเห็นไหม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ สิพามาเบิ่งควายน้อยตัวที่มันออกลูกครับว่าหลังจากผ่านไป อาทิตย์หนึ่ง มันสิเป็นแนวใดครับไปไปติดตามกันครับพี่น้อง อันนี้ ตัวแม่สาวครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวแม่สาว นะพี่น้องงามปะ มันสิย้อนแสงอย่างน้อยครับ นี่ครับตัวนี้แม่สาวครับพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ ตัวค่อยหน่อยเฮาพี่น้อง นี่นี่แม่มัน นี่ครับ นี่สุโอ้ยมันย้อนแสงครับ ย้อนแสงไปชัดเนาะพี่น้อง ย้อนแสงครับ นี่ครับ อันนี้บักคุ้มเพชร นะครับ หนุ่มรอประจำคอกครับ โอ้ ตัวแรกได้เนี่ยครับที่ออกลูกผลผลิตตัวแรกครับตัวนี้ครับ เบิ่งไก่ครับเบิ่งไก่ นี่ครับ น้องเขากำลังให้อาหารอยู่ ไก่กับมีห่านกับมีครับ ไปมื้อนี้จะพามาเบิ่งหมูป่า เราก็ได้อยู่บ้านคอนกรีตครับ มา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  พูดห้องอีดอีดอยู่พุ่น คือสิแม่นหิววะ มาพี่น้อง สามพนอครับ ว่า นี่ครับ อูดอีดอูดอีดอูดอีด แม่นยังล่ะอูดอีดอูดอีดหิวบ่ ไรหิวบ่ หิวติ หิวบ่ หิวบ่ครับ โอ้ยหอดเสียงตอบตัวพี่น้องหิวบ่ โอ้ยเข็ดเข่งเลยครับ เอาเอาเอา เบิ่งครับบรรยากาศข้างหลังครับ บรรยากาศข้างหลังนี่เป็นป่าหญ้าแพงกุล่าครับ ปลูกไว้ให้ควายมันนี่แหละครับบ่ชัดเนาะ มันย้อนแสงเนี่ยครับปลูกไว้ให้ควายมันนี่แหละ นี่ครับป่าหญ้าแพงกุล่าครับ นี่ครับ ป่าหญ้าแพงกุละ บรรยากาศรอบๆครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับตอนนี้นาทีประมาณโมงครึ่งครับ นี่แหละครับคนเลี้ยงหมู หน้าตาสิล่ะ
น้ำน้ำยังว่าอาบซ้ำ
คนเลี้ยงหมูได้เลยครับเลี้ยงทุกอย่างหมอนี่
ศิลปินเลี้ยงหมูด้วย
หมอหมอนี่เลี้ยงทุกอย่าง
เด็กก็เลี้ยงเด้อครับ
เด็กเด็กก็เลี้ยงมีเด็กอยู่ผู้หนึ่งชื่อเบ็ตตี้ หมอนี่เลี้ยงทุกอย่างครับ
บ่เลี้ยงแต่หมูเด้อ
ไก่กาเป็นฝีมือเขาเบิดแล้วครับ ควายมันนี่กับฝีมือเขา เลี้ยงเด้ครับบ่เป็นผสม <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะพี่น้อง ควายมันนี่กับฝีมือเขาครับ
ถ้ามันจำเป็นก็สิผสมให้อยู่ดอก
อ่า นี่ครับงามบ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ซื้อขุมเพชรครับตัวนี้ครับ เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยฟังนี่แสงมันดีครับพี่น้องฟังนั่นมันย้อนบ่ได้ แสงมันบ่ค่อยชัดเจนนะครับเป็นไงงามเด้สง่าเด้ตัวนี้ครับ นี่ขุมเพชรครับ นี่ครับ เบิ่งการค้นห้ำ นี่ครับเขากำลัง คุกห้ำให้หมูครับ นี่ครับ มาแล้วครับ
ไก่ตีครับ
เลี้ยงไก่อย่างแน่เนี่ยครับ
ไก่ตีครับไก่ตี
ไก่ตีบ่ครับ
ครับ
ไก่ตีเป็นบ่ คนตีเป็นบ่ครับ
แม่นครับ คนก็ตีเป็นครับ
โอ้เอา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 พี่น้องเบิ้งเบิ้งแต่ผู้ใดมักไก่เอาชัดเจนครับ
ให้แบบง่ายๆแหละครับไม่ต้องเลี้ยงยาก
นี่ครับอ่ามันสิบินมากินเองเลยครับ อันนี้เป็น น้องฮักครับอยู่ข้างบ้านเนี่ยครับ เลี้ยงไก่ ของน้องกับซ้ำของผมเหรอครับอยากกินน้ำใดครับ <laughs> มาขอเอาครับ ไผสิว่าอย่าง ขอเอาได้อยู่นี่สิว่าอย่าลักเอาดิ ลักมาได้ เอาเอาเอาพี่น้องเบิ้ง มีตัวใดเขาตาแน่บ่ครับเบิ้งเด้อ นี่ครับมีหลาย ซุ่มน้อยๆเขาก็สิขังไว้นี่ครับนี่ครับเห็นบ่ครับนั่นครับ หัวโลกๆกันนะครับ ซุ่มนั่นเขาสิขังอันนี้แม่นฮานครับ แอะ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 กันนะครับ เอาเอาเอา เอานี่ครับพี่น้องชัดๆนี่ครับ โอ้ยโอ้ยแม่มันหวงครับพี่น้องมันมาบังไว้นี่นี่นี่ แม่มันหวงแม่มันหวงนี่บักน้อยๆไว้แล้ว สวัสดีครับสุดหล่ออ่าครับ สวัสดีครับเอาเอา สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่อง แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นเด้อครับ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ